สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่องบทบาทของพ่อและแม่ จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4
พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 1-4 ฝ่ายบุตรจงนบนอบเชื่อฟังบิดามารดาของตนในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะกระทำอย่างนั้นเป็นการถูก จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า นี่เป็นพระบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญาไว้ด้วย เพื่อเจ้าจะไปดีมาดี และมีอายุยืนนานที่แผ่นดินโลก ฝ่ายท่านผู้เป็นบิดา อย่ายั่วบุตรของตนให้เกิดโทสะ แต่จงอบรมบุตรด้วยการสั่งสอน และการเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า
ในใจความสำคัญของตอนนี้กำลังพูดว่าให้พ่อแม่เนี่ย ทำหน้าที่ของพ่อแม่ให้สมบูรณ์ แล้วลูกเนี่ยจะได้รับพระพร จริงอยู่การข้อคัมภีร์อาจจะเริ่มต้นว่าบุตรทั้งหลาย จงเชื่อฟังบิดามารดาของท่าน ในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะนี่แหละเป็นเรื่องที่ถูกต้อง จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้านี่แหละเป็นบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญากำกับด้วยเพื่อเจ้าจะได้ไปดีมาดี และมีอายุยืนยาวบนแผ่นดินโลก แล้วเมื่ออ่านตรงนี้ปั๊บเนี่ย <coughs> เราก็อาจจะบอกว่านี่คือสิ่งที่ลูกต้องทำถามว่าใช่ไหมใช่ นะครับ และถามว่ามันเป็นจิตสำนึกผิดชอบ <coughs> ของธรรมชาติ ทั่วไปไหมก็ใช่อยู่ แต่ว่าเด็กจะสามารถเป็นอย่างนี้ได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยให้ขึ้นอยู่กับอะไร เขาเรียกว่าจิตสำนึกผิดชอบของเด็กอย่างเดียว สิ่งสำคัญคือ <coughs> พ่อแม่ <coughs> มีส่วนทำให้เด็กเนี่ย ให้เกียรติพ่อแม่หรือเปล่า นะฮะ พ่อแม่มีส่วนช่วยทำให้เด็กเนี่ย จะมีชีวิตที่ได้รับพระพรของพระเจ้าหรือไม่ ไม่งั้นเขาบอกว่าการเลี้ยงดูใช่ไหม <coughs> เหมือนเราไปเลี้ยงเสือ เด็กมีพื้นฐานมีสติปัญญาในการเรียนหนังสือได้ แต่เขาก็ไม่สามารถจะอ่านออกเองเขียนได้เอง มันก็อาจจะทำได้อยู่แต่ว่ายากมาก <coughs> ต้องมี ครูคอยสอน นั้นสิ่งที่เราอยากจะเห็นเด็กเป็นแบบเนี้ยนะฮะเด็กที่กตัญญูต่อพ่อแม่ เด็กที่ให้เกียรติต่อพ่อแม่ นะ สิ่งสำคัญคือพ่อแม่ต้องเป็นคนที่จะเตรียมชีวิตของเขา หรือเป็นครูคนแรกเนี่ยเราใช้คำครูคนแรก เป็นคนที่ต้องอบรมบ่มนิสัยเขา <coughs> ให้เขามีความเข้าใจเกี่ยวเรื่องพวกนี้ อะไรคือความกตัญญู อะไรคือการให้เกียรติพ่อแม่ อันนี้พ่อแม่ต้องสอนนะ <coughs> เด็กไม่สามารถรับรู้ได้ตัวเองได้ นะพ่อแม่ต้องสอนพ่อแม่ต้องบอกกล่าวอะไรต่างๆพวกนี้หลายครั้งหลายคราเราก็มีความสุขก็ไปโทษเด็กนะว่าเด็กทำไมไม่มีใจกตัญญูเพราะเขาไม่ได้ถูกสอน ให้มีใจกตัญญู เหมือนว่าเด็กอาจจะมีนึกในการรู้ดีรู้ชั่ว <coughs> แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำดีแบบไหน ถ้าไม่มีการสอน อะไรคือคำว่าดี อะไรคือคำว่ามารยาท อะไรคือคำว่ากาลเทศะ นะฮะนั่นหมายความต้องมีการสอนแน่นอน นั้นถ้ามีการสอนเนี่ยมันก็ทำให้เด็กเข้าใจ และมันไปปลุกจิตสำนึกของเขา ทำให้เขาตอบสนองต่อสิ่งนั้นได้ แต่ถ้าไม่มีการสอนเลยเขาก็ไม่สามารถทำได้อันนี้ถือว่าเป็นบทบาทของพ่อแม่ แต่ถามว่าสอนลูกอย่างไร นะจึงจะให้ลูกมี ชีวิตที่ตอบสนองจิตสำนึกผิดชอบในตัวของเขา ที่เขาจะกตัญญูต่อพ่อแม่ให้เกียรติพ่อแม่หรือว่าเชื่อฟังพ่อแม่ก็ตามแต่ จะสอนแบบไหนอย่างไร หลายครั้งหลายครา <coughs> พ่อแม่บอกว่าไม่รู้จะสอนยังไง <laughs> ไม่รู้จะสอนไง ก็โอนหน้าที่นี้ไปให้ครูช่วยสอนหน่อย แต่ครูไม่มีเวลาสอนแล้วครับ แต่แค่ดูแลนิดหน่อย นะเพราะครู มีหน้าที่ในการสอนหนังสือ ประสิทธิ์ประสาทวิชาสอนอบรมบ่มนิสัยเนี่ยมันแค่ได้เขาเรียกแตะแตะ นะฮะเสริมเติมให้ นะแต่ว่าการอบรมบ่มนิสัยต้องมาจากพ่อแม่ นะพ่อแม่ทำไงสิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงว่าสิ่งที่พ่อแม่ในการเลี้ยงลูกเนี่ยดูแลลูกเนี่ยส่วนทั้งหลายที่เป็นบิดา อย่ายั่วบุตรของท่านให้เกิดโทสะ แต่จงเลี้ยงดูพวกเขาด้วยการสั่งสอนและการเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า นั้นสิ่งที่พระคัมภีร์ให้คำแนะนำว่าการเลี้ยงลูกอันหนึ่ง นะฮะอย่าเลี้ยงลูกแบบยั่วยุลูก ยั่วบุตรให้โกรธ <coughs> ยั่วบุตรให้เกิดโทสะ ถามว่าเป็นไงบ้าง หนึ่งการไม่ฟังเขา นะใช้แต่คำสั่งและก็ทำตามเรา การไม่สังเกตดูความต้องการของเขา การไม่สนใจความรู้สึกเขาเนี่ยทำให้เด็กโกรธ การลงโทษโดยไม่มีอะไรเหตุและผลเพียงพอ นะฮะการใช้อารมณ์ในการพูดคุยกับเขานะหรือการใช้สิทธิอำนาจในการพ่อแม่ในการสั่งการโดยไร้เหตุผล อันเนี้ยลูกก็มีปัญหา ก็เกิดความไม่พึงพอใจนะครับเขาก็จะมีปฏิกิริยาในการต่อต้านแน่นอน และสิ่งที่เราจะสอนก็สอนบนพื้นฐานอะไรสอนบนพื้นฐานแห่งพระคำของพระเจ้า เตือนสติเขาบนพระคำพระเจ้านั้นหมายความว่าพ่อแม่ต้องเรียนพระคัมภีร์นะ ทำความเข้าใจพระคัมภีร์ และนำพระคัมภีร์ไปประยุกต์ใช้สอนเขา ให้เหมาะสมกับเขา ไม่ใช่เอาพระคัมภีร์ทั้งดุ้นไปให้เขา หลายครั้งหลายคราพ่อแม่บอกให้ลูกท่องจำพระคัมภีร์เพื่อลูกจะได้ซึมซับมันก็ได้อยู่ระดับหนึ่ง แต่พ่อแม่ต้องสามารถอธิบายความหรือถอดความใช่ไหมถอดความออกมาให้ลูกเกิดความเข้าใจนั่นก็หนุนใจกับท่านเป็นพ่อแม่นะฮะท่านต้องทำบทบาทหน้าที่พ่อแม่สมบูรณ์ แล้วลูกของท่านเนี่ยทำไมฮะจะมีจิตใจกตัญญูและให้เกียรติท่าน เพราะว่าท่านสอนเป็นสอนบนพื้นฐานแห่งพระคำของพระเจ้า สอนด้วยความเข้าใจนั่นครับนั่นคือสิ่งท่านขอให้พ่อแม่อย่าละเลยหน้าที่ของตน หรือโอนเรื่องนี้ไปให้คนอื่นทำท่านต้องเลี้ยงลูกด้วยตัวของท่านเอง เราร่วมใจอธิษฐานครับ <coughs> พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญขอพระเกียรติจงแด่พระเจ้าที่สูงสุดในคำหลายเรียนรู้จักการดูแลบุตรหลานบนพื้นฐานแห่งพระคำพระองค์และด้วยใจกรุณาซึ่งมาจากพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ผู้ที่เป็นบิดามารดา ลูกของท่านดำเนินชีวิตอย่างไร ท่านคิดว่าเป็นเพราะเหตุใด
ข้อคิดสำหรับนี้นะครับ เมื่อบิดามารดาเลี้ยงลูกเป็น ลูกจะกตัญญูและให้เกียรติต่อบิดามารดา และจะนำมาซึ่งพระพร
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ